สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิง เอส วี League คู่ตกค้างครับ ระหว่างควีนซี่คาริยะเจ้าบ้านพบกับ Gunma กรีนวิงซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โห Gunma นี่ฟอร์มดีมากๆ สามารถบุกเอาชนะได้ถึงถิ่น สามต่อหนึ่งนะครับ ดังนั้นนัดนี้ถือว่าควีนซี่ก็หมายมั่นปั้นมือจะแก้แค้นแล้วเราก็จะได้เห็นลีลาการติวสอนนักกีฬาของทางนุศราต้อมคำกับบทบาทใหม่ก็คือเป็นโค้ช <laughs> ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโค้ชตัวเซตแต่ดูแล้วก็เหมือนกับว่านอกจากจะติวตัวเซตแล้วก็ยังติวรวมๆประมาณนี้นะครับก็อย่างที่เห็นว่านุศรากำลังสื่อสารกับคุณเนโซวาประมาณนี้นะครับซึ่งคุณเนโซวาเนี่ยก็เป็นตัวต่างชาติที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับซึ่งใกล้ๆเนี่ยก็จะมีมารีโชเซลครับก็นี่เลยซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยก็นุศรามาอยู่ในทีมงานเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับที่จะมีทางคนไทยหรือนักกีฬาไทยได้มาเป็นทีมงานของทางสโมสรในญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องดีคืออย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับหลายคนอาจจะห่วงเรื่องสมองไหลแต่ว่ามันน่าเราน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จะเสียประโยชน์มากกว่า โดยนัดนี้ครับทางควีนซี่คาริยะก็เอาคืนทาง Gunma ได้ สามต่อหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว Gunma ปีนี้เหมือน พี เอฟ ยู ไกลๆแล้วก็มีก็คือเป็น พี เอฟ ยู กึ่งๆอากิโอะเพราะว่านักกีฬาเก่าของ พี เอฟ ยู ย้ายมานี่หมดกันหมดเลยเนื่องจากว่าโค้ชตอนนี้เขาในตอนแรกเลยเป็นก็คือเป็นโค้ชของ พี เอฟ ยู แล้วก็ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของทาง Gunma ซึ่งปีที่แล้วเขาก็เป็นผู้อำนวยเป็นผู้อำนวยการหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ Gunma ปีที่แล้วโชว์ฟอร์มไม่ดีเขาก็ลงมาเป็นโค้ชเองแล้วก็เสริมนักกีฬาดีมากๆเพราะว่าอย่างเฉินที่ทันทุยก็เป็นนักกีฬาเก่าของ พี เอฟ ยู นะครับแล้วก็มีฮารุกะยามาชิตะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็เคยเป็นนักกีฬาของ พี เอฟ ยู แล้วก็ย้ายไปโอซาก้ามาเวลัสแล้วก็ย้ายมานี่นะครับแล้วก็มีนักกีฬาของ อาร์ เค โอ ก็คือโมโมกะนิอิโดะอ่านินิดะซึ่งคนนี้นี่เป็นคนตัวเล็กแต่ว่าตีดีมากๆอย่างที่เห็นนะว่านัดที่เอาชนะควีนซี่ก็ทำฟิล์มทำผลงานได้ดีแต่ว่าทางควีนซี่ก็แก้เกมมาเต็มที่ก่อนที่จะเอาชนะได้นะครับนุศราก็ ฉลองกับเพื่อนร่วมทีม <laughs> เธอก็มีสองบทบาทพูดง่ายๆว่าก็เหมือนเป็นรุ่นพี่นะครับแล้วก็จะมีภาพที่นุศราถ่ายคู่กับอารากิด้วยแหมน่ารักมากๆเพราะว่าสมัยที่แข่งกันเลยเนี่ยสมัยที่เป็นนักกีฬายังเป็นนักกีฬากันอยู่ก็แข่งกันประจันหน้ากันเลยแต่ว่าพอมาถึงยุคนี้ก็มาเป็นเพื่อนกันมันก็เป็นเรื่องของการกีฬานะครับเรามีความเป็นมืออาชีพตอนเจอกันในสนามมันก็เป็นคู่แข่งแต่ว่าอยู่นอกสนามก็ไม่มีอะไร สิ่งที่ผมจะบอกเรื่องของสมองไหลว่าการนุศราไปเป็นโค้ชหรือไปเป็นผู้ช่วยโค้ชไปโค้ชเซตเตอร์เนี่ยให้กับทางควีนซี่เหมือนเป็นทีมงานจริงๆแล้วเราได้มากกว่านะครับเพราะนุศราเนี่ยเป็นบุคลากรของไทยซึ่งอนาคตเนี่ยเธอก็ต้องกลับมาอยู่แล้วดังนั้นก็ได้วิชาการฝึกการสอนของทางโค้ชทางญี่ปุ่นนะครับว่าเขาฝึกเขาสอนนักกีฬายังไงคือตอนนี้เข้าไปเป็นวงในเลยนะครับผมไปเป็นทีมงานเราจะได้รู้ถึงยุทธวิธีเรื่องของกระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆเวลาเขาประชุมทีมเขาจะพูดอะไรกันบ้างมีเจาะลึกแล้วก็ มอบหมายงานหรือว่าอะไรบ้างตรงนี้นุสลาได้มากนะครับแต่แต่สิ่งที่นุสลาถ่ายทอดไป ก็ดูแล้วอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าทางตัวเซตแล้วก็ตัวตบเนี่ยจะยินดีที่จะรับลูกสูตรมากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะเอาเท่าที่ได้ หรือก็อาจจะปรับเท่าที่ได้ หรือถ้าเกิดว่ามันปรับไม่ไหวก็ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้สนลูกสูตรของเรามากเท่าไหร่ ก็นั่นแหละครับผมอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์จินตนาการหรือการแก้ไขสถานการณ์แต่เท่าที่ผมดูที่มาริโชเซลเซลนุสลาเนี่ยก็คือมาริโชเซลเดี๋ยวพูดว่า เป็นนักกีฬามาอยู่นี่แล้วยังงงกับภาษามืออยู่ก็มีการเซลนุสลานะครับนุสลาทำนี้มาริโชเซลก็งงเป็นมุกมุกไปคือก็ขึ้นอยู่กับตัวเซตถ้าเป็นตัวเซตประมาณนี้ก็อาจจะยังไม่มีลูกอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่านุสลาได้ลงมาเซตเนี่ยนั่นแหละครับภาษามือเนี่ยอาจจะต้องสำคัญมากๆดังนั้น สมองไหลหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะถ่ายทอดไปในระดับหนึ่งเท่าที่ได้แต่แน่นอนว่านุสลาเขามี academy ที่ไทยด้วยก็คงถ่ายถ่ายทอดให้นักกีฬาไทยให้เยาวชนไทยได้เยอะมากกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือได้องค์ความรู้ได้ได้ประสบการณ์ได้อะไรต่างๆจากการเป็นทีมงานของทางควีนซี่เนี่ยแล้วก็น่าจะได้กลับมาตรงนี้เอามาช่วยทางฝั่งไทยซึ่งในอนาคตซึ่งผมมองว่าแหมต้องบอกว่ายากที่นุสลาจะถ้าจะเป็นโค้ชทีมชาติเนี่ยไม่มีทางนะครับเนื่องจากว่าค่าตอบแทนน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเอามาใช้กับ academy ตัวเองแล้วก็สอนนักกีฬาให้ต่อยอดไปอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งหรือถ้าเกิดว่า จ้างในราคาในค่าจ้างที่พอนุสลารับได้เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนุสลาก็อาจจะรับเป็นโค้ชแต่ต้องบอกว่าประสบการณ์นี้แน่นจริงๆนะครับ ถ้ามีโอกาสที่เป็นไปได้ก็มีก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่านุสลาอาจจะเป็นโค้ชให้กับทางสโมสรต่างชาติหรืออะไรประมาณนี้ เรามาดูผลการแข่งขันครับควีนซี่ก็ชนะไปได้สามต่อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปดและ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เรียกว่าแก้เกมมาดีเลยนะครับ โดยที่ เป็นชิกิฮาระครับโอ้โหตบไปยี่สิบเอ็ดจากสามสิบสี่คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็ยังบล็อกได้อีกหนึ่งครับเสิร์ฟเอสได้อีกหนึ่ง อ่า เปอร์เซ็นต์การกดดันนี่ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าลูกเสิร์ฟเนี่ยกดดันได้สิบเอ็ดลูก รับเสิร์ฟ ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาทุก skill ครับ ส่วนคาติโน่วันนี้ก็อาจจะยังไม่ปังมากครับสิบสองจากสามสิบห้าคิดเป็น สามสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โชเซล วันนี้โชเซลนี่ตีไม่ได้ครับตีไม่ได้แต้มเลย นี่ครับ คุณเนโซวาครับยี่สิบสองจากสามสิบเจ็ดคิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ปังเหลือเกิน อ่า ก็เรียกว่าตัวเซตเซตเข้านะครับจริงๆถ้าดูการรับเสิร์ฟ อ่าไม่ถึงกับรับดีมากเพราะคนอื่นเนี่ยรับไม่ดีนะครับจะมีชิกิฮาระรับดี แต่ความเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยก็น่าจะดูดีอยู่ แล้วก็จะมีลิเบโรนากามูระนะครับ ดังนั้นถ้าดูสามประสานครับจิกิฮาระ คาติโน่แล้วก็คุนเนโซวาถือว่าเปอร์เซ็นต์ดีคาติโน่ก็ไม่ได้แย่อะไรมาก ส่วน Gunma ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของทางควีนซี่เนี่ยดีกว่านะครับเพราะนี่ถึงระดับ หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า กันเลย โหดจริงๆก็จะมีนิอิดะ สิบสองจากยี่สิบคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังทำได้ดีนะครับรับเสิร์ฟ สามสิบห้าจุดเจ็ด มีโรซันกี้ครับวันนี้ได้ต่ำน้อยต่ำไปนิดนึง สิบสองจากสามสิบหกคิดเป็น สามสิบสามจุดสามสาม เจนที่ทันทุยครับ สิบเก้าจากสี่สิบสองคิดเป็น สี่สิบห้าจุดสองสี่ วันนี้ไม่มีบล็อกนะครับแต่มีเซิร์ฟเอสหนึ่งลูก อ่าก็ถือว่าดีแล้วก็ดิมิโทรวาครับเมื่อวานเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากแต่วันนี้ไม่เท่าไหร่ครับแปดจากยี่สิบคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไหลหลังก็ยังโหดเหมือนเดิม การรับเสิร์ฟ ก็ รวมๆแล้ว น้อยกว่ารับไม่ถึงไม่ต่างกันมากแต่ว่าเหลื่อมไปทางทางควีนซี่นะครับที่รับได้ดีกว่าก็ควีนซี่เอาคืนได้ถือว่าฟอร์มเนี่ยก็เริ่มดูดีนะครับโดยรวมๆแล้ว อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับใครที่คาดหวังจะเห็นนุศราลงแข่งเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนผู้เล่นที่อาจจะล้าๆอะไรประมาณนี้นุศราอาจจะลงเป็นตัวสำรองบ้างแต่หลักๆแล้วก็คงจะเป็น ทีมงานประมาณนี้นะครับซึ่งเธอก็เอาจริงเอาจัง <laughs> เรียกว่าด้วยประสบการณ์หรืออะไรนะครับดังนั้นการติวการสอนของเธอเนี่ยเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วแล้วก็เท่าที่ดูนะโชเซลก็ดูจะแบบ สนิทกับทางนุศรานะครับรวมไปถึงทางคุณเนโซวาด้วยแหมก็คาติโน่ด้วยนะครับเพราะคาติโน่เนี่ยก็คุ้นเคยกับสาวไทยดีอย่างก่อนหน้านี้ทางเตยก็อยู่ทีมนี้เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ